ตอนนี้เพิ่นก็ใส่เลยครับ เออ ยามหลังที่สามครับรุ่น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 พี่น้อง อยู่น้ำกันหาอยู่หากินทางฝั่งลาวครับ ฝั่งลาวฝั่งไทย ยกมาดูดิ ไซไงครับดอกนี่ มีดสี่ลี <laughs> มีดสี่ลีเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพลาด โอ้โหพลาดไปแล้วมีอีกว่านี่ ฮะ
ใส่หนึ่ง
โอ้ขวานใหม่มีแต่ขวานใหญ่ๆครับพลาด ขวางหนามเลย ให้พี่น้องไปเบิ่งต่อบัดนี่ไปเบิ่ง ถ้าพอแล้วบัด เป็นจังได เบิดแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ห่วยห่วยห่วยยกเบิ่ง มันห้ามเขาหน่อยนี่ อู้หน่วยนี่หน่วยใหญ่ อู้ ได้ครับได้ครับพี่น้องได้ครับ อู้ปลาอย่างนั้น ปลากั้ง
เด็ก
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับปลากั้งครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ไปเดี๋ยวไปเบิ้ง พอตัว ฮะ
ก็คือ
เป็นจังไดนักสิก ห่วย
นี่ว่าเขาใส่หนูไก่บางเนี่ยบ่อยากใส่ ใส่แล้วมันมองขาดใส่ไปใส่เสีย
นักสีกมองว่าซั่น
นั่นแหละ
ได้จักตัว
โอ้โห มันสิหมดนี่เดี๋ยวมันถืออยู่บ่ซ้อนบัด
ห่วยได้ปลากั้งสองตัว
แสดงว่ามันบ่สูบปลาแดงแท้ มากินสามมื้อคือว่าบ่ ขาด
เบิ่งครับขวานใหม่อุ้ย มีขวานใหญ่ๆ
เดี๋ยวบ่ทัน
บ่ติดพอโตบ่เดี๋ยวนี้
ถือแล้วมันมองน้อยยังวะ
โอ้ถือ สามตัว
ไปใส่หมองใหม่
สามสี่ตัว
แต่ว่าโอ้ยไปใส่กับโซ่ถิ่มแล้วคันนี้จากหวังม่วนไปขึ้นมานั่น
เบิ่งพื้นต่อไปครับสิเป็นแนวใดครับพี่น้อง ลุ้นไปน้ำกันครับ อู้ควันใหม่เป็นไร
ใส่หน้าหน่อย อ้าวคือบ่เห็นดอก
เห็นอยู่นั่นเห็นปลอมอยู่
เฮ้ย
ผมเนี่ยมาผมยังเห็นมอง
พื้น พื้นเอกมึงบ่ได้นะมันก็
<laughs> เพิ่นเพิ่นว่าผมครับต้องใส่ไปแบบนั้นต้องใส่ไปแบบนี้ครับเบิ่งครับ จอมฟาดครับ <laughs> โอ้ขอนใหม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
มือมันสามมาขึ้น ผ่านสามมือไป
ประมาณหนา
เขาถือไป
จักสิบเนาะหนา หนาห้าสิบหกสิบเดี๋ยวมั้งหนาหกสิบเนาะพอเนาะ
เออ
ไม่ควรนี่หกสิบหรือเจ็ดสิบบุนี่ มันใหญ่แห้ง
หนาหนาหนาว
อุ้ยตัวฝุ่นเลยใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย ปุ่น กวงห้องเลยบักใหญ่เลยควันใหม่ ซ้ำสิเอาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เนาะป้า
เกินหาแล้ว
อยากสิเว้า
คันมันถือรอบนี้ โอเคถ้าปลาถือรอบ
เบิ่งครับจอมพานเพิ่นสิ
หา หาก็เริ่มเขาเนาะ
หมันหรือบ่หมัน
เอาไข่ไป
ก็แต่เบื้องนี้มันยังมันขึ้นป่า บ่หันขึ้นแหละ
อืม ใช่
เบื้องหันขึ้นแล้ว
อืม ต้องยับไปอีกไปให้นาคกิน ให้นาคสีกม่องเลย
คนสีที่เลย โอ้ย
มาเบิ่ง
ไอ้หัวมันเด้อบ่แล่นว่ะ
มันสิมันบ่
บ่แล่น ไปก็เสียไว้ซื่อ เจ็บแขนไปมืออื่นบ่
มันขึ้นมาเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
ยามมันขึ้นมันก็ขึ้นมือมัน มันสามมือมันขึ้นมันขึ้นจังได๋สิไปขึ้นสามมือ วันก็เขาไง หาผสมพันธุ์มัน นอนสัตว์กันเซยสิเนาะ มันข้างไม่ข้างตอกไป อามันก็ไปน้ำดินล้วนๆเลยไป ไม่กินดอก แต่ถ้านั่นละนั่นละย่ำ เวลากินบ่จงเขาเนี่ย ย่ำบ่ถือกินแจ่วบ่ดิ คนแท้บัด บ่ถือจักผืนสำบัด บ่ถือจักตัวสักตัวดิ อาพิสูจน์เทอราปี
น้ำนี่เย็นแห้งนะครับ เย็นแบบ คือกันกับเฮาเอากระติกใส่น้ำแข็งเฮาสิกินไหม บ้านเฮาก็ เอามือลงจุ่มมันครับแบบใดแบบนั้นเลยครับเย็นเย็นแห้งครับอุณหภูมิอยู่นี่ เก้าองศาครับผมพี่น้อง ว่าเย็นบ่
โอ้ย ถือจักตัวสามกูไป
อืม
ห้ามบาปบ่ลงเลย
<laughs> จอมพานครับพี่น้องเอ้ยจอมพานมาทำบาปบ่ลงเลยครับ
นี่จะโต
บ่ถือกพ่อตัว
โอ้
<laughs>
มันขึ้นดีมันเบิดหรือเปล่า บ่แลนได้ใส่แถว
อืม
ไปใส่หมูเงินกันหนาคือสิแตกว่ะ เต่า เขาไว้ทำมันถือใส่เออเศร้า มือนี้มันมาเลยพี่น้อง
<laughs>
ว่างนี่เพิ่นบ่อยากลงวิดีโอ
มื้อนี้บ่หมาน <laughs>
วันนี้ได้ป่นแท้เมื่อวานได้ลาบ
เมื่อวานได้ทั้ง ได้ทั้งต้มได้ทั้งลาบนะเมื่อวาน
วานนี่สามโลย้ายสามเหือน สี่เหือน
ไปพี่น้องเอ้ย ไป รับชมรับฟังทั้งใดก็ เอ่อ ขอบ
เอามันขึ้นเมื่อใดสิท้ายจังสิใส่ให้ส้มไหมวะ
คุณหลายๆเออ มื้อหน้าจึงแก้มือใหม่ครับสรุปแล้วมื้อนี้บ่หมานครับมื้อนี้บ่หมานมื้อนี้ มื้อนี้สงสัยต้องได้ป่นกับปลานี่ <laughs> เออ ไปเบิ่งทางใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ปีเตอร์วิทย์บ่าวอีสานใต้พาเลาะในเด้อครับเด้อ
เออ
สวัสดีครับ